กลางหมู่บ้านบ้านขามหมู่ที่หนึ่งตำบลหัวเมืองอำเภอเมืองปานค่ะคุณผู้ชมไปดูภาพนะคะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมาแจ้งนักข่าวของเรานักข่าวของเราก็เลยไปปรากฏเป็นฝูงผึ้งหลวงจริงๆประมาณสักหนึ่งร้อยรังทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่แค่ต้นเดียวต้นไม้ต้นนี้อยู่กลางป่าค่ะ
ต้นเดียวนะฮะ โอ้โห
คือผู้ใหญ่บอกว่า ฝูงผึ้งหลวงเหล่านี้จะมาทำรังต่อเนื่องไม่ขาดสายเลย
อืม
ตอนนี้นับได้ประมาณสักร้อยรังแล้วนะคะคือทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพยายามจะรณรงค์กับชาวบ้านให้ร่วมกันอนุรักษ์รังผึ้งคือออกกฎเหล็กประจำหมู่บ้านเลย
อืม ครับ
ห้ามชาวบ้านเข้าไปตีรังผึ้งห้ามเข้าไปขโมยน้ำผึ้งโดยเด็ดขาด
อืม
เราเลยมีภาพสวยๆแบบนี้เอาไว้ให้ได้ดูกันนะคะ
รู้สึกที่เชียงใหม่จะมีอยู่นะฮะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยเพราะฉะนั้นที่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกัน
เห็นว่ามีการลงโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนกฎเหล็กนี้คือจะไม่ให้ชาวบ้านคนอื่นไปร่วมกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นงานศพงานบุญของครอบครัวนั้น
อ๋ออันนี้เรียกว่าบอยคอต
ๆค่ะ
ใช่ไหมฮะ
<laughs> ความบาต
ถ้าใครมาก่อกวนผึ้ง ระวังนะฮะเนี่ยน้องไบร์ทบอกไปพิกัดไปหรือยังเมื่อสักครู่
บอกกลางหมู่บ้าน
กลางหมู่บ้านบ้านขาม
บ้านขาม ค่ะ
อยู่ที่อำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางบอกกว้างๆแค่นี้ เดี๋ยวจะมีการเอาธูปเทียนไปจุดแล้วเดี๋ยวผึ้งจะแตกรังได้นะฮะ อันนี้ต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวธูปเทียนผ้าหลากสีจะไปจุดไปผูกกันเข้าเนี่ยนะฮะ